เอ้พี่น้องโอ้ยแล้วทำไมตาแล้วปูนีปีกันปูนีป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 ีสับเลยปูนีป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 ีสับเลยมาซอยข่อยแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วสมัยแตนเล่นปีวันอาทิตย์ Happy Happy วันอาทิตย์ day Happy วันอาทิตย์ day to everyone Happy วันอาทิตย์ day Happy วันอาทิตย์ day to everyone Happy วันอาทิตย์ day Happy วันอาทิตย์ day to everyone เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา Happy Happy วันอาทิตย์ day สุกใหม่ๆมันเลิศสมันแต่งเลยโอ้พี่น้องเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งขนาดแท้บ่ต้องยายชมพูเท่านั้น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 โอ้ยล่ะกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองน้ำในคลองมีหอยปูปลากาบกาบโอ้ยเลิศสมันแต่เลย เป็ดข้อหักเลยบัดนี้พุ่นน่ะ สมุนแล้วบัดนี้โอ้ โอ้ พุ่นน่ะ นี่ข้อมันกับหัวมันโอ้ยนี่ก้อนเห็นบ่ นี่ก่อนนะเธอนี่กับตัวมันเห็นบ่ ตัวมันนะเธอ มันห้อนเลยนี่ มันห้อนมันหลุดสมันแตนเลยสิบอกให้พุ่นน่ะ โอ้บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้กินตัวบัดนี้ตักเข่าก่อนก่อนที่กิน เชียเจ้านี้กับพี่น้องสุขุสู่คน ตักเข่ากันมาที่นี่เปิดพระอบพบ เขาหุง เขาหุงเต็มหม้อคือเกาพี่น้องมันละเลิศสมันแตนพี่น้องโอ้พี่น้องโอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันละเลิศสมันแตน นี่ข้าวหุงนะเธอข้าวหุงขอตักก่อนขอเวลาตักข้าวหุงก่อนแป๊บหนึ่ง หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวามา เลิศสมันแตนเลยป่ะ นี่มาทางนี้ ตักข้าวก่อน โอ้ พี่น้อย ถนัดใส่ ถนัดใส่พี่น้อย เข่าอะ กินหลายๆ <laughs> ขนาดบริเฮ็ดหน้าได้นี่ซื้อเขาเพิ่นกินพี่น้อย เออ ว่า ซื้อเขาเพิ่นกินพี่น้องเลยเลิศสมแต่งหน้าก็บริเฮ็ดน้ำเพิ่นหรอกพี่น้องมันมีหน้าเฮ็ดพุ่นน่ะ คันมีหน้าเฮ็ดสิกินหลายกว่านี้ <laughs> อันนี้ขนาดมันมีหน้าเฮ็ดนี่นี่กินข้าวแบบว่าโห มันเลิศสมแต่งเลยแฟนถามว่าป้าดผัวเจ้าเลี้ยงไหวสิย้ายเก่าจักไหวบ่ไหวพี่น้องไอ้สิบกว่าปีแล้ว <laughs> สิบกว่าปีแล้วอยู่ด้วยกันอ่ะอืมพี่น้องเอ้ย มันเลิศสมันแจงจักไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ปิดฝาไว้เอานี่ออกไปอืม น้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮ็ดเองนะนี่ นี่ น้ำจิ้มเฮ็ดเองเฮ็ดมื้อเช้านี่ เอาฉีมาเทใส่เป็นน้ำพริกเผาไหมครับน้ำพริกเผาเฮ็ดเอง อืมทำเองนักเองพอนะแบบใส่บักพริก ใส่บักพริกเป็นบักพริกเฮ็ดเองน่ะแล้วก็อันใส่อัน อัน เขาเอิ้นอย่างเนาะหนังแล่มหนังแล่มหนังแกะไหมจ้ะหนังแล่มมันนี่กระเทียมเจียวเอาเกียวเกียวหนังแล่มก่อน ใส่สำนีพ่อกันเนี่ยมันสิเผ็ดเกียวหนังแล่มใส่โอ้ยเกียวหนังแล่มให้มันกรอบๆแล้วก็มาเกียวกระเทียมเกียวให้มันกรอบๆอืมมันนี่มาเฮ็ดกับน้ำพริกมันนี่มาใส่น้ำพริกพริกป่นพริกเผาเขานี่แหม่บนพริกป่นเขานี่แหม่พริกที่เขาป่นเองแหม่มันเอามาใส่มาใส่แบบนี้มาปรุงเคียง ปรุงเคียงกับใส่เกียร์ ใส่เกียร์แล้วก็อัน ใส่ผงชูรสน้ำพริกเผาจะส้มอ่ะเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยน้ำพริกเผาอ่ะ เลือดสมันแตนมันนี่มักหลายก็มักเผ็ดหลายก็ใส่บักพริกหลาย มักเผ็ดหน่อยก็ใส่บักพริกหน่อยนี่แหละเครื่องปรุงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย กินกับอัน กินกับเป็ดเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งพี่น้องเนี่ยเป็ดปักกิ่งยาสุปูอ่ะโอ้ยคนละเข่าไหม มันละเลือดสมันแตนมันยังเอามือคนมาได้ได้กิบเปิดมือได้นี่ เปิดมือพี่น้องเห็นมามามาเปิดมือน้ำกันพี่น้องเลย พวกที่ด่ามาก็จะด่ามาเปิดมือกินข้าวโซ่กินข้าวโซ่เปิดมือไปหน่อยอย่าพากันดราม่าอะไรดราม่าแล้วมันบ่อิ่มอืมมันบ่อิ่มจ้ะ เห็นดราม่านี่เป็นแห่งดังพี่น้องเอ้ย ดราม่าเป็นแห่งดังสู้ก็จะพากันดราม่าอะไรสู้ก็จะโง่อะไรสู้เออ สู้ก็จะโง่อะไรสู้นี่คือการทำมาหากินเขาเห็นบ่เขากินโซ่เปิดโซ่เลย อืมคันว่าเสียสู้ร้องไปเห็ดขีบกินโซ่เปิดโซ่มึงเด้อ อืมบ่เลิศสมันแต่แห่งดราม่าแห่งดัง บ่เห็นติดพวกดาราเขามักดราม่ากันพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย แห่งดราม่าหลายแห่งดัง อืมเป็นยังไงพ่อใหญ่พิธาเขาได้บ่ได้เป็นนายก <laughs> บ่เป็นหยังพ่อใหญ่พิธา มาเป็นนายบ่ได้เป็นนายกมาเป็นดาราเอาลูกหลาน คนหักคนแพงดังแน่มาเป็นดาราเอา อืมแซ่บคนหักคนแพงหลาย มาเป็นดาราเอาโอ้นี่มากินข้าวโชว์กับยายชมพู่นี่เห็นไหมพ่อใหญ่พิธา ลูกหลานคำแพง อืม ปากหำใหญ่เห็นไหมมานี่ <laughs> พิธาหำใหญ่เห็นไหมลูกหลานเนี่ยมากินเปิดโชว์กับยายชมพู่เนี่ยลูกหลานเห็นไหม ว้าวอืม เลือดจะไม่กัน แซ่บ เป็ดปักกิ่ง อืม หนังมันไหม ออกนัว หลงใส่มือได้ยัง มันหอดไอ้กระนุนหวนมันเห็นปะ ไอ้กระนุนหวนสิใส่มือได้มันสิใส่มือกระทะเล็กได้ไหม อืม ไปหน่อยแตกผักเฮ็ดเอง พริกเผา มันกัดอะไรมันฮ้อน ทำเองนักเองพอทำเองกินเองโอ้ยพี่น้อง โอ้ มันฮ้อน ไอ้จังไรเลย ฮ้อนแห้ง แห้ง อันนี้ตัดไปใส่นู่น เนื้อตัดไปพี่ นี่บอกตัดมันมาทีนี้ ฮ้อนคักคนอายขึ้นฮ้อนฮ้อนเฮ็ดสุกใหม่ๆได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองนั่นนี่สิบอกให้นี่ มื้อนี้วันอาทิตย์สิฟ้าวจังสิเบิ่งฟุตบอล มื้อนี้อันฟุตบอลออสเตรเลียทีมอันยายสมเด่น อันดีเมนไหม จักสิชนะบ่ชนะ โอ้ยฮ้อนแฮง ไอ้ขึ้นฮ้อนๆไปหน่อย โอ้ น้องไทยก็ไปทำงานที่เก่าหรอกคนใหญ่ในห้องทำงานคุณ ในห้องอัน ทำงานเล่าคุณคุณนะโอ้น้องไทยไปทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปทำงานพี่น้องเอ้ย บ่หยุดบ่หย่อนอืมเฮ็ดแต่งาน คุณนะเฮ็ดงานแบบนั้นมันจังบ่ลำบากจักขยันเฮ็ดงานเฮ็ดการมันจังบ่ลำบากตัว เฒ่ามาแล้วมันสบาย บ่ต้องรอกินเงินรัฐบาลเฮ็ดงานอืมพี่น้องเอ้ย อืม อืม อันนี้สิมิว มือเจ้าของดอกเป็นรถ